สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ รีวิวรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงให้พี่ๆทุกคนได้ชมกัน สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 มียันม่า39 แรงม้าสภาพสวยๆนะ พร้อมใช้งานเลย แล้วก็มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นจุกๆ แน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มรีวิวกันเลยสำหรับตัวนี้นะคะยันม่า EF 393T ค่ะ 39 แรงม้าจากค่ายยันม่าสภาพดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยเนาะก็จดทะเบียนปีพศ 2561 ค่ะพี่ๆ ปี 61 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยเนาะตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 970 ชั่วโมงการทำงานค่ะ 970 ชั่วโมงการทำงานเครื่องแน่นเกียร์ดีเลยนะคะ ระบบการทำงานต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกยกขึ้นลง หรือว่าเป็นในส่วนของ PTO นะคะ สำหรับคันนี้ล้อยางทั้ง 4 เส้นยังสวยอยู่เลยนะคะ ทั้ง 4 เส้น เดี๋ยวเรามาฟังอุปกรณ์กันบ้างนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้านะคะเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมเนาะตามนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเป็นโรตารี่นะคะ เป็นโรตารี่ยี่ห้อโชคชัยค่ะ ขนาด1เมตร60เซนค่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ชมเช่นกันนะคะ แล้วก็มี ผานพวนให้ด้วยนะคะ เป็นยี่ห้อ CMT ค่ะ เป็นผานพวนยี่ห้อ CMT เนาะตามนี้เลยนะคะ ไมล์970 ชั่วโมงการทำงานนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ PTO ไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย เดี๋ยวเรามาฟังราคากันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทค่ะ 360,000 บาท ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นและพร้อมส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะสำหรับตัวนี้ คุ้มมากๆเลยเนาะคุ้มสุดๆเลยนะคะ 360,000 บาท รถสวยๆ สภาพดีนะคะ ตัวนี้ก็ปี 61 เท่านั้นนะคะ ตัวล้อทองเนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0875734727 ID Line น้ำตาล2611 นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลย คันนี้บอกได้เลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาแบบนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นแน่นๆ และพอส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของหน้าไมล์เนาะ ให้ชมหน้าไมล์นะคะ 970 ชั่วโมงการทำงานไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนเนาะ จดทะเบียนปี 61 เล่มทะเบียนพร้อมเลย อย่าลืมนะคะ 39 แรงม้าเนาะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องให้ชมนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าเครื่องให้ชมหน่อยเนาะ ตามนี้เลย พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อทักทายเข้ามาได้นะ อยากได้รูปอยากได้คลิปวิดีโอเพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาหลังไมค์กันที่ ID Line น้ำตาล 2611 กันเลยนะคะ จะมาชมสินค้ารบกวนแจ้งก่อนเนาะว่าจะมาชมวันและเวลาไหนนะคะเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะแล้วก็ในส่วนของ พี่ๆท่านใดนะที่ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะไม่สะดวกที่จะเดินทางข้ามจังหวัดเนาะสามารถที่จะโอนจองกันได้นะคะ 1-2 หมื่นส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์ 100% นะคะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเนาะก็ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะฝากไว้ด้วยนะคะ39แรงม้าค่ะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะช่วงนี้สถานการณ์โควิดอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ